ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ เราไม่ทิ้งกันปรับสถานะรับเงินเยียวยาเพิ่มอีก สองจุดหก ล้านคน มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทที่เปิดให้ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เริ่มจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ผ่านตามระบบคัดกรองเราไม่ทิ้งกันอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา จากการตรวจสอบของกระทรวงการคลังพบว่า หลังจากดำเนินการมาแล้วครบ หนึ่ง เดือน มีการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายการ นับจากวันที่ปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์ จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย ก่อนที่จะผ่านระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและพบว่ามีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล ผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สี่จุดสอง ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ในระบบประกันสังคม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เก้าจุดห้า แสนราย ทำให้มีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิการชดเชยรายได้ตามมาตรการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบหก ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน สิบจุดหก ล้านราย และกระทรวงการคลังได้โอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกันส่วนใหญ่จำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ จะเป็นการโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ และกลุ่มผู้ที่ผ่านการพิจารณาได้รับสิทธิ์ แต่โอนเงินไม่สำเร็จ รอบที่สอง จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย สำหรับความคืบหน้านั้นในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ระบบจะมีการโอนเงินเยียวยาผู้ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก สี่จุดแปด แสนราย ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี หกสาม กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันของรอบเดือนเมษายนด้วยเป็น สอง เดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยผู้ที่ลงทะเบียนในกลุ่มดังกล่าว ขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป หากพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ก็แสดงว่าผ่านระบบคัดกรองได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน นอกจากนั้นสำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มอีก หนึ่ง ล้านรายโปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาอย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันจำนวน สามจุดห้า ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลรับเงินเยียวยาโดยเร็วต่อไป ล่าสุดเราไม่ทิ้งกัน สิบหก ล้านคนเข้าข่ายได้สิทธิ์ ปรับข้อความใหม่แจ้งผู้ผ่านเกณฑ์รอรับเงิน กระทรวงการคลังปรับข้อความใหม่ ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด แจ้งให้ผู้ผ่านเกณฑ์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกา มีผู้ผ่านเกณฑ์และรอรับเงินกว่า สาม ล้านราย โดยเตรียมจ่าย สี่จุดแปด แสนราย วันที่ สามสิบ เมษายน ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม เผยมีสิทธิ์รับเงิน สิบหก ล้านคน ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบจุดหก ล้านคน นายอุตตมะ สาวนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ขณะนี้มีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิ์การชดเชยรายได้ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ประมาณ สิบหก ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบจุดหก ล้านราย และกระทรวงการคลังได้โอนเงินเยียวยา ให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านราย อย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ในวันที่ สามสิบ เมษายน จะมีการโอนเงินเยียวยาผู้ได้รับสิทธิ์อีก สี่จุดแปด แสนราย ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาของรอบเดือนเมษายนด้วย รวมเป็น สอง เดือน ทั้งนี้ขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด จากเดิมขึ้นข้อความอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน คือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นายอุตตมะกล่าวว่าสำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูล การประกอบอาชีพเพิ่มเติมยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ล้านราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาอย่างรวดเร็ว และสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน สามจุดห้า ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตน และตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลโดยเร็วต่อไป นายอุตตมะกล่าวว่า มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ดำเนินการมาแล้วครบหนึ่งเดือน มีจำนวนการลงทะเบียนรวม ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายการ ปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรอง ตามหลักเกณฑ์จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย นอกจากนี้ยังกล่าวต่อว่ากระทรวงการคลังได้ให้ฐานข้อมูล และระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและพบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์ เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สี่จุดสอง ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ในระบบประกันสังคม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เก้าจุดห้า แสนราย ล่าสุดเราไม่ทิ้งกันเงินเข้ากันแล้วเช็คเลยสถานะเปลี่ยนเงินเข้าอีกเพียบ วันนี้อย่าลืมเช็คสิทธิ์หลายคนเงินเข้าแล้วนะคะ สำหรับคนที่สถานะรอปรับปรุงเช็คกันเลย คลังโอนเงิน ห้าพัน บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก เจ็ดแสน คน มาจากการขอข้อมูลเพิ่มเติมและขอทบทวนสิทธิ์ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคเปิดเผยว่าในช่วงที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วประมาณ สี่จุดเก้า ล้านราย ในระยะถัดไปจะเริ่มจ่ายในจำนวนที่มากขึ้นหรือราวๆ เจ็ดแสน คนต่อวัน เพราะระบบสามารถประมวลผลได้รวดเร็วขึ้น ทั้งนี้มีผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วจำนวน สามจุดหนึ่ง ล้านรายขณะเดียวกัน เมื่อส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามีผู้ที่แสดงข้อมูลเป็นเท็จ ทำให้มีคนขอยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ในวันแรกคือ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่น ราย โดยทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์หลายจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบสิทธิ์ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ขณะที่ในสัปดาห์นี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนจะมียอดจ่ายเงินรวมๆ หนึ่งจุดห้า ล้านราย แบ่งเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน โอนเงินจำนวน เจ็ดแสน ราย และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน โอนเงินจำนวน แปดแสน ราย ซึ่งกลุ่มที่จ่ายเงินรอบนี้นั้น ได้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วจากกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ มาแล้วใครยังไม่ได้เช็คด่วน เราไม่ทิ้งกันโอนเงิน ห้าพัน บาท วันนี้อีก เจ็ดแสน ราย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ลงทะเบียนไว้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในรอบนี้ โดยจะมีการแบ่งจ่ายระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายน จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านราย หรือเฉลี่ยวันละ เจ็ดแสน ราย สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้ แต่ยังไม่ได้รับเงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เลือกแถบเมนูสีเทา โดยการตรวจสอบสถานะ สำหรับความคืบหน้าในด้านอื่นที่น่าสนใจได้แก่ มีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เก้าจุดสี่ แสนราย ขอทบทวนสิทธิ์ สามจุดสี่ ล้านราย ขอสละสิทธิ์ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย และมีกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมจำนวน หกจุดสาม ล้านราย ได้เข้ามากรอกแบบสอบถามออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ห้าจุดสอง ล้านราย ยังคงเหลือผู้ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย จึงขอเร่งเข้ามากรอกแบบสอบถามที่เราไม่ทิ้งกัน เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการอย่างรวดเร็ว ทางนี้หลังจากที่ได้เปิดให้ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ การคัดกรองมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ขอทบทวนสิทธิ์ได้นั้นกระทรวงการคลังได้มอบหมายผู้พิทักษ์สิทธิ์จำนวนกว่า สองหมื่นสามพัน คน สับเปลี่ยนลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติงานทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ไม่เว้นวันหยุดราชการเพื่อทำหน้าที่ยืนยันตัวตน และตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และรวมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจอื่น